ทะเบียนสมรสบ่ต้องนะ สิบอกให้เด้อ ทะเบียนสมรสนั่นบ่มีความหมายดอก บ่ต้องเลยนะ บ่สำคัญนะ กูมีลูกนำกัน กูมีลูกนำกันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็สิเป็นของลูก อะ สมมุติว่ามีเงินก้อนจังซี่ ไปจดทะเบียนมันก็เบิดตั๊ว กินสิดีกว่าเงินแสนน่ะ ฮะ เอาไปซื้อกิน ฮะ ไว้ คันคนอยู่อย่างประหยัดประหยัดบ่ ก็สิไว้ซื้อกินได้เป็นปีพุ้น ฮะ สิมาใช้สุรุ่ยสุร่ายได้บ่ ฮู้อยู่บ่ เช็คหน้าบ่ถึงหลัง หนี้ท่วมหัวอยู่ นี่ทุกมื้อนี่ หนี้ท่วมหัว หนี้ท่วมหัวอยู่นี่ ฮะ รายจ่ายว่าซั่น ฮะ ท่วมหัวอยู่ รายจ่ายก็ได้ ฮะ บ่ต้องจด เข้าใจบ่ นะ ผัวกูน่ะมีจิตใต้สำนึก เข้าใจบ่ กูสิบอกให้เด้อ สุสานเหลียงกูนี่นะ บ่แม่นเงินไผ เงิน FC น่ะบ่พอแสน ที่ซ่อยมานั่น กูสิบอกให้ ว่าซั่นซะ เข้าใจบ่ เข้าใจยัง ฮะ ไหนต้องเอาไว้ให้ลูกกิน ลูกใช้ ลูกต้องเรียน ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วจะอยู่นี่สิเอาเงินตรงนี้ไปจดทะเบียนนั่นบ่ มันบ่มีความหมาย มันบ่ได้สำคัญ มันบ่ได้สำคัญ ฮะ มันบ่ได้สำคัญหยังเลยแหละ เงินที่ FC มาซ่อยสร้างนั่นแบบ ฮะ กูฟันธงเลย กูฟันธงเลย บ่พอฮอดแสน บ่พอฮอดแสน ฮะ ฮะ กูกล้าฟันธงเลยแหละ นี่กูเว้าคักหลาย การที่ผู้ให้เงินนั่นบ่ ให้เงินมาก็ให้ว่าตอนฮักแพงกันก็ให้มา ให้มาโชว์ ฮะ อันตอนฮักแพงกันนั่น การที่ออกมาด่านั่นมันต้องมีที่ไปที่มา ตบมือข้างเดียวนั่นมันบ่ดัง มันบ่ดัง ตบมือข้างเดียวนั่นมันบ่ดังนะ กูก็บ่ได้ออกมาด่าพร้อม กูบ่ได้ออกมาด่าไผก่อน กูบ่ได้ออกมาด่าไผก่อน เข้าใจยัง นะ คนให้เงินก็ให้มาโชว์ มาโชว์ นะ คันว่าบ่มาโชว์ก็สิว่าตั๋วอีก ว่าได้ลัด มันก็ว่าโชว์ไปโลด โชว์ไปโลด ก็เลยเอามาโชว์ ทำงานหาเลี้ยงบ่ เฮ้ย บังเอิญกูได้ผัวดี บังเอิญกูได้ผัวดีนะ กูได้ผัวดีซะด้วยนะ เข้าใจยัง ฮะ กูได้ผัวดี กูได้ผัวดีนะ เออ บังเอิญกูได้ผัวดี ฮะ ไอ้คนที่อวดอวดอยู่แล้ว กูไม่ เอ้ย กูไม่สนใจ กูไม่เห็นนะ แล้วแต่จะมีนะ กูไม่เห็น แล้วแต่จะอวด
<laughs> เอ้ย อีกุลาหน้าหมู โอ้ ความคิดมึงจั่งซี้ติ โอ้ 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 ก็แล้วแต่มึง เอาที่สบายใจ <laughs> เอาที่สบายใจ <laughs> เนาะทุกคน เอาที่มึงสบายใจ เออ จั่งพวกเฮาจั่งซี้ พวกเฮาสบายใจแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ เออ พวกกูสบายใจแบบนี้ <laughs> แล้วแต่ <laughs> มึงสิเหลือแต่อันลิงอันปัญญาอ่อนก็แล้วแต่ เออ มึงสิเป็นหนี้เป็นสินก็แล้วแต่ <laughs> เพราะมึงเป็นคนหาใช้ เออ มึงสิไปยืมไสมาก็แล้วแต่ สุดท้ายมึงก็เป็นหนี้เอง <laughs> ปอบออกปากเด้ทุกคน เออ รายจ่ายท่วมหัว <laughs> เอ้ย เออ บ่มีเงินกูก็สิไปหาหน่อไม้นี่ละมากิน ว่าซั่น <laughs> ทุกคนระวังเด้อ มันไปลักเกี่ยวเอาข้าวเด้ทุกคน เออ <laughs> มันบ่มีข้าวสารกรอกหม้อ ระวังเด้อ ระวังเด้อ เออ โอ้ย ตอนต่อไปมาใหม่ มาเรื่อยๆ เออ ช่วงนี้กำลังพากย์ละครม่วนๆ เด้มื้อนี้ <laughs> ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า เอาที่สบายใจ <laughs> เงียบๆ